ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง ศรายุธ คลิ้งคล้ายนะเป็นหวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ทำมิชลินนะครับ พอดีว่ามิชลินนั้นหลุดนะครับ สองตัวที่ผมติดหน้ารถ แล้วก็ผมจะเปลี่ยน มิชลินด้วยนะครับแล้วก็บางทีก็ ปวดท้อง ได้มาไถด้วยนะครับ โอ้ยปวดท้องจริง นะครับ นี่ครับมิชลินมันหักผ้าก็หลุดนะครับ โอ้โหเดี๋ยวผมจะ ทำมิชลินใหม่นะครับ <coughs> เดี๋ยวทำมิชลินใหม่ ถอดกระเป๋าก่อน โอ้โห เดี๋ยว ผมจะทำถอดมิชลินออกมาหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะติดกาว ก็จะมาติดตรงนี้นะครับมิชลิน ผมก็ติดข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมถอดก่อนนะครับโอเคครับก็มาต่อกันเลยนะครับนี่ครับ มิชลินผมได้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ปาแล้วนะครับ มิชลินผมว่าผมจะติดด้านหลังนะครับ เพราะถ้าติดมันจะชนนะครับเวลาติดตรงนี้เวลาผมไป โดนตางปาล์มหรือว่า ไปทำอะไร ที่มันเกินหลังคาไปนะครับ ผมก็ว่าจะติดข้างหลังนี้สักสองตัวนะครับติดให้มันมาแบบนี้ เดี๋ยว ให้ทุกคนได้ดูกันนะ แบบนี้นะ สองตัวนะครับติดคู่กันนะครับ ให้มันกลมนะโอเค แล้วแต่ว่าถ้าผมติดตรงนี้มันจะได้ไหม เดี๋ยวผมลองติดตรงนี้ก่อนนะครับดูตรงนะครับว่าสวยไหมเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีครับก่อนนี้ผมได้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ก็ดูครับ ถ้าดู กล้ามแบบนี้ก็ ดูได้นะครับแต่ว่าเวลา เดี๋ยวกี่โอ้โห ก็น่าจะได้นะครับแล้วก็ ปูป้านิดนึงบางทีนะครับ แบบนี้ได้ไหม ครับว่าน่าได้นะครับ แต่ เฮ้ย ผมว่าข้างหลังดีกว่านะครับ ตอนมาที่ข้างหลังดู เพราะเวลาตั้งปาล์มมันนับกวาดเดี๋ยวมันจะหลุดอีกนะข้างหลังมันจะไม่กวาดนะครับโอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกเรียนอีกทีครับนี่ครับปกติด้านหลังครับ ก็ได้นะ แต่มันตัวนี้มันจะก้มนะ เดี๋ยวผมก็ทำใหม่นะมันจน นะครับ ผมก็ทำใหม่ไม่เป็นไรครับนี่ รอยล้มนะเลินนะ ขี่ดีๆอยู่เลินก็เลินในโคลนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ ผ้าก็ผูกข้างหน้าเดี๋ยวก็พามาผูกที่ตัวนี้หรือไม่ก็ผูกด้านหลังนะครับ ก็โอเคครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยว ไปดูดินก่อนนะว่า ไถได้หรือเปล่าเนาะแป๊บเดียว นี่ครับ แจะเลยครับโคลน โอ้โห โอ้โห ยังเปียกอยู่นะ ไม่แก่ว่าไถได้แล้ว ยังเปียกอยู่นะประมาณ 2-3 วันนะโอเค เดี๋ยวผมก็ถ่ายให้ดูนะตอนที่ผมถ่ายโอเค นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายด้วยนะครับเก็บอุปกรณ์ นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ครับ โอเค ไปแล้วครับบ๊ายบาย